มาจ้า ลูกเป็ดไข่เพศเมียสวยๆจ้า พร้อมส่งพร้อมเดินทางทันทีจ้ารถกำลังจะออกแล้วจ้ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หากท่านสั่งซื้อลูกเป็ด ผมคัดแยกเฉพาะเพศเมียเท่านั้น เพศเมียทุกตัวเพื่อส่งท่าน ทุกจังหวัดทั่วประเทศผมสามารถส่งให้ ส่งของให้ท่านก่อน รับของแล้วค่อยโอนครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่ครับ จะมาเจอกับไลน์ผมครับ ลูกเป็ดสวยๆจ้ะ ส่งได้เลยรถกำลังจะออกแล้วครับ ห้ากล่องนี้ไปอุบลก่อน อีกห้ากล่องก็ไปอุบลนะครับ เหลืออีกห้ากล่องนะครับ ไปไหนดี เพศเมียเท่านั้นจ้ะ รถไปแล้ว รีบหน่อย เดี๋ยวอีกคันจะตามไปนะครับ เดี๋ยวอีกคันจะตามไปนะครับ เพศเมียเท่านั้น ลูกเป็ดไข่อ่ะ ลูกเป็ดไข่จ้ะ